Shimmer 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 ยังไม่ได้เล่น Shimmer เลยนอนไม่หลับ
เดี๋ยว คืออะไรวะนอนไม่หลับด้วยพี่เอกว่านอนไม่หลับอ่ะ
นี่ เออ มันนอนไม่หลับมันต้องเล่น Shimmer ก่อน สวัสดีครับนักขมุมแคทบึมนี่ไงเขาสวัสดีสองคนเลยสบายหยิบตะหลิวไหมพี่
พูดถึงพวก
พี่รู้สึกมันเล่น Shimmer ง่ายมากเลย Double Up อะเว้ยเล่น Double Up แบบปื้มเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
อ้าวไม่เล่นนะสนุกนะเว้ย
จริงจริง
สร้างความสมานฉันท์กันหน่อย ภาษาอึมเริ่มจากใครเริ่มจากผมนั่นแหละ
<laughs>
อุ้ยบริเบ มันจะเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงส่ง
ชื่อปื้มไง
ส่งเคนมาเลยครับบอยไม่มา
ชื่อปื้มไงผมมีฮะผมเค
เหลือเคนอะมีปะ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
ตาหน้าตาหน้า
แล้วถ้าตาหน้าไม่มี
ตาหน้าไง ตาหน้า เข้าใจคำว่าตาหน้าปะหนึ่งขีดสี่รอบหน้า
อ๋อ <laughs> ฮะ
NaKaMa.
ผมไม่อัพเวลด้วยนะ ผมอยากยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเฮ้ยแต่ถ้าอัพเวลมันเยอะกว่านี่หว่าไอ้สัส Assassin's Creed ก็นี่ไงหยิบ Assassin's Creed เพื่ออะไร
เอาเคน
ก็บอยมีเคนปะหยิบมายัง
ไม่มีครับไม่ไม่รู้อ่ะไม่มีไม่มี
โอเค อ่ะกูได้เคนละ ชิ้นแรกขอดีๆ อุ้ย Goldmancer Staff แต่ไม่มีไอเทมดีๆให้เลยว่ะ เซนหน้าปะ
หาอีลาวไม่เจอ
นี้นี้นี้ Big Brain ครับ
มึงอยู่ที่หนึ่งมานานยัง
ไม่แต่ทำบ่อยนะแต่ทำบ่อยนะผมบอกเลยนะผมทำบ่อยนะ
Big Brain ถ้าชิ้นแรกถ้าชิ้นแรกเป็นขวานเดเว่นนะ
ผมทำบ่อยนะ
มันก็ต้องทำไม มันก็ต้อง Shimmer เก้าไง
เออมันจะ Shimmer เก้าง่าย ขวานเดเว่นมันทำให้เล่น Shimmer เก้าง่าย เขาบอกแล้ว Reforge ได้อะไรครับ พูดไปนะกมะ
พี่ ไอพี่ค่ายมังกรพี่คิดว่าใครเปียงสายแล้วเก่งบ้างวะ
จริงตัวมันเก่งอยู่แล้วอะ
ตัวสามบาทอะให้ใครให้ใครลีซินปะ
เออเออเออ
คือผมจะโลสะเวลเจ็ดอยู่แล้วไงแล้วผมก็แบบลีซินไปไล่เตะลีซินเป็นสเกลไปไล่เตะหน้าแปะแปะมันต้องสายตีปะเฮ้ยลีซินเนี่ยแหละไอสัตว์จะเตะให้คอยู่เลย
แกบอยเมื่อกี้คนดูบอกว่าเดี๋ยวให้พี่ Reforge Assassin แล้วได้แหละได้แหละได้แหละ
<laughs> เกินเกินถ้าได้ก็เกิน
น้ำลายยืดอะถ้าได้อะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครวะ
เสียงขบึมไงเสียงขบึมเอง
ไม่รู้เว้น เราออกไปอยู่มันกระจอกมันโกง
อะไรอะใครอมใครอมเหี้ยอะไรไว้อะ
ไอ้ไมโอวะ
ไม่ชอบอ่ะไม่ไม่ชอบเสียงนี้อ่ะพี่
คอสเพลย์ผมเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> ก้มหน้าไปตัดกระดาษอย่างที่ผมบอก
อ๋อ เอ้ยเซนหน้ารัดช็อตได้ตังค์
ที่มาร้านกระดาษผมไหมผมไม่ได้ตังค์อะ
แล้วพี่ได้ตังค์กระดานนู้นปะ
อันนี้คือผมลองทำบ้างนะเสียงมันเป็นยังไงวะพี่
เหมือนมึงอมแล้วเอากรรไกรตัดเล็บเล็บตีนอยู่
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวอมอะไรวะอมเล็บที่นะ
คนถือของ Shimmer Everywhere มาแล้วอะถ้าได้ผมนอนรอแล้วครับครบเก้าปลุกผมด้วยขอเซตหย่อสูตรต่อหน่อยครับ นี่แต่ก่อนเล่นจากเมื่อวานอะและเซตที่ผมชอบที่สุดรู้ไหมครับว่าเซตอะไรเซตอะไรหรอครับเซกอเนี่ยโดเบอร์เชสชงหวานๆอะเซตหย่อ
ชอบ
แล้วก็เขาตอบว่าอะไร
สูตรต่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ <laughs> วนอยู่งั้นนะเล่นสองสามรอบอะเซกออะไรปื้ม
เนี่ยคุณจะรู้หรือไม่อะเขาจ้องจะเล่นคุณ
ไส้กรอกอะไรนะ
เฮ้ยผมลืมอัพเวลอะอัพได้ปะแต่มันไม่มีตังค์อะไม่เอาไม่เอาไม่อัพจริงๆต้องต้องอัพเพื่อไปหาไอดาร์แน่เดี๋ยวแคทบอยส่งไอดาร์ให้เราแต่หลิวเฮียแต่หลิวหน้าตาแปลกๆปื้ม
เพื่อไม่รู้ เชี่ยเอ่อ ไอ้นี่ก่อนชื่ออะไรนะ นู่นไอ้ชื่อไอ
เซตฮอสูตรฮอ
เบไอ้ล็อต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 
สองต่อ
ล็อตกูไม่ได้แล้วเอ่อชื่ออะไรก็ได้ไอ้สัตว์ของแท้งเกมกาก
จริงๆเล่น Shimmer เก้าแคทบอยเราหยิบแม่งแต่ของแทงทุกคนมาแล้วก็ใส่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 ไงเราก็มี ซี โอ ซี อยู่แล้วอะอ่าล็อตน้ำตา
อ่าล็อตล็อตล็อต
แล้วก็ลงไอ้ตัวนี้ แล้วก็ลงอันนี้นี่สเวนผมตัวใหญ่ขึ้น
เสื้อมันตัวใหญ่ขึ้นใหญ่มากเป่า
หุย
มาดูดิควักให้ดู
เฮ้ย
สเวนเหรอ
ถ่ายรูปส่งเลย
ใช่ใช่
เนี่ยน่ะแล้วเด็กเอ็นเด็กเอ็นเด็กเอ็นบ่อน้ำพุร้อน
บึ้มพี่ระเบิดใส่โอ้ยโอ้ย
เชียอยู่แบกไม่เห็นโหดเลย
บอยดูโอ้ย โอ้ย โคตรเหี้ยไอ้มิลาดอะไรใครเขา
เฮ้ย
ช็อตสายฟ้าช็อตสายฟ้าช็อตช็อตช็อต
แปลงทำไมวะอ๋อ เหี้ยมิลาดไลท์ว่ะแคทบอยมีคนเล่นป่ะ Shimmer ไม่มีเลย
เทมชิ้นนั้น
เอ่อดาบเบล
โอ้ ดาบผมได้พี่ได้สีม่วงแล้วได้เนโก้มาเนโก้ลงหกได้ครับได้แปลงกายถ้าไปให้พี่ซื้ออะไรสองดาวปะเนี่ยตัวหนึ่งบาทสองบาทสามบาท
นี่กูมา ตัวสามบาทไงตัวอะไรตัวสกาเลตตัวพีฆาตมังกรอ่ะใครก็ได้เอามาเลยแล้วก็รีซิน
อ่ะ ซื้อโอลาไปตอนเฮ้ยมัน last shot เก่งจังวะไอ้โปรเมนเซอร์สตาร์บอะยี่ใส่เซนหน้าไม่เคยจะ last shot ได้เนี่ยดูดิยี่ last shot โคตรเก่ง
ใครไม่ได้ใครลาช็อต
สเวน
ไม่ใช่ก็สเวมันตีแรงไงสกิลมันเนาะเซนหน้ามันไม่ได้สกิลถี่ขนาดนั้นน่ะ
นั่นแหละมัน last shot อย่างเก่ง last shot ไม่เก่งเลย
ที่ไม่เอาตังค์มาให้ผมเลย
มันไม่เซ็ตหย่อไง
โคสซิโยซูโตซีโฟโซ
ผม last เก่งมากโอลาฟกับไดอาน่านะตัวไหนสองดาวก่อนผมก็ซื้อให้แคนบอยแล้วก็ส่งให้แม่งเลยบอยโอฟสีทองเอาตะหลิวไหมพี่
ให้มันออกโอบสีทองเลย
เออเลยอุ้ยสเวนอีกตัว อุ้ยโอลาฟอีกตัวกูยอมไม่เอาดอกเบี้ยสี่สิบบาทนะเสือกไม่มีเฮียอะไรขายได้เลยนะเนโกะก็รอลงเวลหกโอลาฟก็รอส่ง
เฮ้ย
น้องคาบึม
ปื้มพี่ไปแล้วนะ
ใครแทงใครแทงดีสุดใน
เล่น
พี่พิฆาตมังกรพี่คิดว่าไง
ลีซินลีซิน
ฆ่าไอ้นี่ไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัมไง
เซตอันนั้น
ไม่ก็
บัมหรือลิเลีย
ไม่ก็ไดอาน่า
บัมหรือลิเลีย
ไดอาน่าอันนี้ไม่ได้กวนตีนะพี่ว่าพี่ว่าแดนพี่ว่าไดอาน่าเก่งสุด
ไม่ไม่ไม่แบบใส่แบบใส่แบบใส่แบบแท้งธรรมชาติเลยนะแบบ
ไดอาน่าไง Frozen Heart อันหนึ่งก็แทงชิบหายละ
หน้านี้ไม่เอาออนสองดาวลงอ่ะ
ไม่ผมจะใส่ผมตอนนี้ผมมีต้านเวทสองอันเกาะสองอันไง
ลืมไง
อุ้ยหลีซินทหารหมาเฮียมันส่วนเว็บมาเตะพี่ไป
มันสุ่มไอ้สามอันช้า
บอลช่วยเร็วขอสักบาทหนึ่งอะได้ห้าสิบบาทอะ last shot เฮียเสร็จดิอุ้ยอู้ได้ได้ได้โอเค
ไม่ได้ไข่
<laughs> เฮ้ยเราเรา roll ไปยังยังเดเราสามารถ
ยาว
roll เอิร์ฟแกปแบ็กได้เอิร์ฟแกปแบ็กเอิร์ฟแกปแบ็ก
อันเนี้ย อันเนี้ย
Shimmer เคส Shimmer โซ Shimmer คาวเฮียอะไรก็ได้ late game specialist
เหลือง
ไม่เห็นมีสักอย่างที่พี่พูดมาเมื่อกี้
ที่อะไรวะเนี่ยแก๊งสามดาว
best friend best friend forever ดีสุดก็ best friend เราจะชนะไปเรื่อยๆเพราะสเวนตีเร็ว best friend กัน นะยืนนี่ยืนคู่กันแล้วก็ขึ้นเวลเอา นี่ไหนไอดาร์ผมไม่เห็นไอดาร์เลยผมจะไม่โลนะครับผมจะโอเพเยอร์นั่งเกาไข่
ผมจะเป็นผู้เล่นที่ดีอ่ะ
อืม แต่เราต้องแปลงสายสองอันนี่ถ้า Shimmer เก้าอ่ะเรายังไม่ได้ได้สักอันเลยสัตว์ วีไม่ได้สักอันเลยอ่ะถ้าไม่ได้ก็นู่นอ่ะไปเล่น value เวลเก้าอ่ะตอนนี้มันชนะอยู่ชนะหก stack แล้วนะตอนนี้เวลหกหน้าโลหาตะเวนสองดาวเวลสองดาวนี่ฟินสัตว์เลยนะดูดิโอ้โหโคตรเก่ง มาแล้ว
เพิ่มที่หนึ่งแล้ว
พิวพิวพิวก็ถูกทำไมสเวนพี่ร้านแล้วพี่ไม่ได้ตังค์วะ
คิดอยู่เหมือนกันว่ามันตั้งใจไม่ drop กระดานเพื่อนปะเนี่ย
โอ้โหสเวนสองดาวน้องคะน้องคะน้องคะบึมคะว่างึม
น้องขาน้องขาขาน้องขา
แล้วเนี้ยเราเราไม่ต้องอัพเวลนะเราให้ดาเกิดเกิดเขาเรียกนะ
ไม่เอา
Golden Mancer แรงขึ้นไปเรื่อยครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพตอนเนี่ยสามสิบหกบาทห้าหกเจ็ดแปด
อ้าวไอ้เฮียบอกไม่ต้องสุ่ม
นะ
มีแปดสิบกว่าบาทอะแล้วก็อัพเจ็ด
ผมจะสุ่มอ่ะพี่ไม่มีปัญหาอะไรละอุ้ยโทษ
เออ
โอ้
มันเลื่อนมันเหลือน้อยพี่ turn เดียว one kill ผมไม่มีทางก้าวได้หรอกเงินมียี่ห้า
เออเออ
โอ้
คุณโดนอาปิ้งสอนเชิงเข้าไปที่ไม่เคย top four อะ
เคยแล้วหนึ่งตามเมื่อกี้พี่
แพ้แต่ไอ้เฮียไม่เชื่อกูไอ้
นั่น
<laughs>
สัตว์หน้าไอ้เฮีย
แพ้ไปอะไรนะ
เดี๋ยวผมสามซาย่าสามดาวออนสามดาวก็ชนะแล้วป่ะ
<laughs>
มึงโอ้โหมึงก็รอแพนโดล่าเบนซ์สุ่มให้ก็ได้
หกมัน มัน
เฮ้ยเนี่ยได้ตังค์นี่ไงบอยได้ตังค์แล้ว
เอาอะไรเดี๋ยววะพี่อุ้ยออน
นี่ไง
พี่ได้พี่ได้พี่คนได้
ใช่พี่ได้ไงแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ใช่
อยาอยา
ทำไมอ่ะ
เอาดิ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 
last shot อะเนี่ย
ไม่อาจจะเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ออก
ออนของดี
เอาดิเอา
ไงพี่มัน
อ๋อ
ดิเอาดิ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้าเปล่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เกินไป
ตะหลิววะ
ผมว่า
ไอ้ที่ตะหลิวอยู่ไหนวะผมว่าผมต้องไปเล่น value แทนแล้วปะ
ทำไมผมมีแต่ของแทงวะเนี่ย
ผมแทงดีกว่าครับ ขอบคุณครับจริงม้าลงแทนเซตอะเก่งกว่านะแต่ว่าสเวนจะไม่ได้ดากอนแมนเซอร์
ขายสกาเนอร์
ไม่เล่น
ผมขึ้นไปเลยดีกว่าขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
เอาออนออนออนไปยืนแทนเชน
ขึ้นเวลไปหาแบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรเวอร์เวอร์เวอร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมาอะไรเงี้ยโซอี้อย่างเงี้ยไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไอดาร์ดอะ
ยังไม่ทัน
นี่ไงไอดาร์ดไอเฮีย ห้าได้แหละ ห้าได้ตายโอ้ my god เพิ่งจะได้ ใครตายใครตายเร็วสุดเนี่ย
ต้องสลับซาย่ากับอารัตเอาซาร่าไม่ต้องสลับอ่ะแต่เอาซาย่าไปยืนฝั่งวารัต
เข้ามาคอมพี่ใครตายเร็วสุด พี่ไม่เห็นภาพคนตายเร็วสุดเลย
นะก็เคลียร์
เซตเหรอ ต้องเอาเซตไปยืนหน้าปะแล้วก็เอาเคนมา buff เดี๋ยวเซตไปยืนหน้าดีกว่าเอาเซตไปยืนหน้าเอาเคนมา buff attack speed พี่ไม่ได้โอลาฟสองดาวแคทบอยเลย
ใช่ครับเก็บไว้นานๆไปเก็บไว้ที่มีสองตัวนานๆแล้วนะ
โอ้ยเราไปเยอะ
เออ ยืนชาติแล้ว
ผมเวลเจ็ดแล้วผมพร้อมโลแล้วพี่
ไหนอ่ะ สมมติว่ามันยืนฝั่งซ้ายนะซึ่ง
ผมพร้อมโมง
เซตไม่ตายอ่ะคนดูผมต้องเอาเซตไปยืนหน้าเว้ย
ต้องรอ ซาย่ายืนฝั่ง ตรงข้ามอ่ะ
ให้เซตมันตายอันนี้เอาเซตลงมาโดนลุมครับปล่อยแม่งตายเลย
สูงหาซาย่า
โอ้โหไอ้ดาร์ดอีกตัว ทีนี้ขึ้นขึ้นแปดได้ละ
วอตแต่ผมเจอยาโอะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยาโอะสกาเลตโคนเนี่ยไอสัตว์ไป
ถึกดีนะ
ก็เล่นไปเซิร์งอ่ะแทงแทงได้แดงอ่ะเชื่อรู้สึกว่าใส่เสือผสมของเวท
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแค่บอยพี่ได้ทูมว่ะ แปลกๆวะ
แปลกแปลกอยู่
แปลกๆวะ
ยาโอะเขาต้องพวกยาโอะเขาต้องมีการซีซีเนาะ
เปิดสัญญาไป
ใช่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 
มาเติร์ด
ยากกว่าไอ้ที่นี่แม่งถึง
โลทีหนึ่ง ไอ้ดาสองดาวเวลเจ็ดที่ผมเล่นเกมนี้เก่งจริงปะ ผมเล่นเกมนี้เก่งมากแต่ไม่มีของแท้งเลยว่ะมีเอานิกสปาร์ค
ต้องหาบัตรเอ้ยต้องหาบัตรเทอร์สเตอร์ให้ยาโอะกับคิวเดสอะไม่งั้นแม่งโดนเยอะหน่อย
อ๋อผมรู้แล้วไอจูเกาดีกว่าโอเคโอเคผมผมมองเห็นภาพท้ายเกมแล้วไอเฮียเซตไม่ตาย
What the fuck
ไอเฮียเซตไม่ตาย <laughs> What the fuck ไอดาตายแต่เซตไม่ตายแล้วนะ High End Shop High Roller High End Shop ครับดีสุดแล้วก็ไปเล่น Value ตังขึ้นเลย แล้วขายปุ๊บตรงนี้ได้เกตมานี้ <laughs> แต่ได้เกตไปตรงนี้ไม่ช่วยเกตเราไม่ก้าวเอ้ยก้าวได้ไงไปหา โลเทเชอร์จนกว่าจะได้ตะหลิวไม่หยิบไปได้อะช่องข้างข้างล่างเต็มอีกไอสัตว์เอ้ยอ่ะก็ฝากไอเทมชิ้นเดียวปะชิ้นเดียว โอเคได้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  ได้โมคูเมล ใส่ไปเลยแบผมไม่มีของแทงให้ไอดาร์ดอะหมายถึงไอเทมด้านข้างอะแต่ถ้าเลทเราใส่ไอจูเกาก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีป่าวะ ไอจูเกาแค่ว่าโอลาพี่ยังไม่สองดาวเลย แต่เดี๋ยวแต่พี่แค่ว่าสุดท้ายได้มาเอาเมนะ
เอ่อสแตนอยู่ไหน
เอ้ยมียาโอตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
รอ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 
เซตตายป่ะเมื่อกี้เออเคยหมีตายให้ให้ให้หมีอะหมีมันตาย
ไอ้เฮียเจอตัวที่กูเล่นหน่อยไอ้เฮีย
เนี่ยไอเทมมันเป็นไอไอจูเกาใจแอนนะครับ
เออ
แต่คนสุดท้ายที่ต้องใส่มันต้องใส่ ซี โอ ซี ไปด้วยใส่ใจแอนไปก็ไม่ช่วยอะไร
รอบหน้าต้องเอาผ้าคลุม
ถูกกะ
อืมอร่อย
ไอ้เฮียสิบสองเขาแตกติดอะยังไม่แพ้เลยอะขึ้นเก้าดีกว่าวะขึ้นเก้าไปเลยขึ้นเก้าไปเลย
แบกด้วย
ขึ้นทำไมเก้าสามดาวห้าตัวก็ชนะ
บุ้ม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 
คิดแบบมึงเมื่อกี้ไงที่แท้โง่
ไอ้ผมว่าผมใส่ใจแอนสเวนไปเลย ให้มันแรงกว่านี้ผมเชียร์น้องข้าบึมก็มาช่วยเราเหมือนกันว่ะเขาบอกพี่
ดูลีซินเตะ
เขาบอกพี่ชนะโลแต่เลือดลดนะไม่เป็นไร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 
ไม่เล่น Double Up ไหมพี่ ไม่เล่น Double Up ไหมพี่
มาดิมา
ไอมาเด็กอุ้ย
เก็บดาบไว้ดาบอยู่ที่เอทอกไงอย่าลืมดิ
เอ้ยยาโอยาโอใครออกก่อนหยิบยาโอใครออกก่อนหยิบยาโอ
ดาบอยู่ที่เอทอก ไงแค่ไปเอาก่อนแค่ไปเอาก่อนแค่ไปเอาก่อน
ไอ้เชี่ยแต่โอ้โหมันอยู่ตรงข้ามกับกูไงไอ้เกมกากเอ้ย
ได้ได้เดินทะลุไปเลยวิ่
รอแป๊บรอแป๊บ
ไอ้เกมกากกันอยู่ฝั่งตรงข้ามเอาต้านเวทอยู่ดีครับเพราะว่าเรา
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ของแท้งของแท้งของแท้งเชนเวสเชนเวส
เราเรากดพร้อมพวกพี่ พี่ไอเลย
ของกูไอ้เหี้ยเชนเวสอะเออคุณอย่าลืมเก็บดาบไว้สิอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันดูไลฟ์พี่มันมากดอีโมดใส่พี่ไอ้เหี้ยนี่มันดูไลฟ์
ฮะ อ๋อ กูเก็บดาบไว้ตั้งแต่ต้นเกมอยู่ที่เอทอกกูเก็บไว้เป็นชาติแล้วกูรอมานานแล้ว คุณอย่าลืมว่าผมมีอยู่ผมรอตั้งนานแล้วบาท
ไม่ผมเห็นพี่ไอออฟไลน์อ่ะ
เชื่อผมก้าวได้แล้วว่ะตอนเนี้ยผมว่าผม
ไม่ต้องไม่
ใช่ผม
ก้าวเลยครับ
ต้องมากด เจ็บเลย
ก้าวแล้วลงบาท
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ก้าวแล้วลงบาทเพื่อเพื่อเอาบาทไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ห้าบาทขึ้นอีก
เออ
แค่บอยโอรับเรียนไม่สองดาวเลย
ไม่ต่างกันพี่สภาพพอๆกันเลย
ไม่พี่ไม่ได้ roll อ่ะมันก็เลยไม่สองดาวอ่ะ
ยาโอแบกผมยาโอแบกแทนแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะตะหลิวกับโซอี้ Treasure Dragon เราต้อง roll อย่างเดียวจนกว่าจะได้ตะหลิวอันนี้คือเก็บตังค์ละ
ผมโลอย่างเดียวจนเจอไอ้พิชิพิฆาตมังกรหกได้ปะเอ้ยผมอยากข้ามผมคาดหนึ่งเอง
กูจะ roll จนตังค์หมดอ่ะตอน Treasure Dragon อ่ะถ้ากูไม่ได้ตะหลิวกูจะ roll ให้หมดอ่ะโอ้ยนักเล่น Shimmer เว้ยน้องๆรวยรวยมาก
รวยรวยจริงรวยจริงรวยจริง
โซอี้มารอแล้วโซอี้มารอกูแล้วโซอี้มารอกูแล้วตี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 อ่ะตอนเนี้ย
รวยจริงรวยจริง คืออะไรวะตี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 
แกกดยอมมา
กดทำไม
เร็วมามาเล่นมา
เอ้ยเดี๋ยวนะผมจะมีแชมเปี้ยน dupe สองอันนี่หว่าเฮียเราจะได้จากวอลลีเบย์อันหนึ่งแล้วก็ต้องมีอีกธรรมดาอีกอันหนึ่ง
เออว่ะ
อยากเห็นใครสามดาวดีกว่า <laughs> อยากเห็นใครสามดาวดีกว่า
ซิลโก้ซิลโก้
บาท
<laughs> บาทเหรอเออว่ะอยากทำบาทว่ะ
ซิลโก้ซิลโก้
บาทคอมัน
ซิลโก้ซิลโก้
ซิลโก้เฮียอะไรคนละเซตเขาบอกพี่ขายโอลาฟของน้องแคทบอยได้แล้วครับ
อืมไม่เล่นโอลาฟแบกกูเล่นยาโอแบกเก็บยาโอให้ผมแค่นั้นแหละมาดิ
โอมีตัวเดียวตอนนี้
ยาโอผมยังแบกอืม
ไอ้ยาโอพี่ส่งสามดาวให้ได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคุยอะไรวะเนี่ย
มายี่สิบสี่บาทตรงนี้ตะหลิวครับเราต้องจูนกันติดนะตะหลิว
ไม่เป็นไรถ้าพี่ไม่เจอผมเจอให้
พี่กดแค่สามทีตาหลิวก็ออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ตะหลิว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 พ่องอะตะหลิวหน้าตาเป็นไงเนี่ย
ฮะ
ควักออกไอ้ที่มันผสมกับตาหลิวสองอัน
เฮ้ย
เจอเปล่า
แค่พอเจอเหรอ
ไม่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 จะได้จะถ้าไม่เจอจะได้ช่วยหาตังค์เหลือเยอะอยู่เอาเปล่า
ไม่เจอเหลือสิบสามบาทแล้วเนี่ย
อ่ะพี่หมดหมดก่อนเลยหมดก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะพี่เอาหมดก่อน
โอ้ยเจอแล้ว
โอเค
แล้วก็แปลงสาย
เงินเกือบหมด
ผมโลเจอบัตรเติร์ดไงแล้วผมรอว่าพี่จะเจอเปล่าถ้าไม่เจอผมหาให้พี่ก่อนไงง่ายกว่า
ฟืบ
ถ้าเมื่อกี้พี่กดสุ่มไปกี่ฮา
ไม่พี่ไอเขาดึงเมาส์ออกอันนี้คือดีมากเลยปกติแม่งเอาเมาส์จ่อกัน
ถ้าผสมผิดอีกอะฮาอีกอะ
อย่ามาไม่นับถือว่าเป็นพี่
อย่ามาจับ
นี่เขาเงียบอยู่
มาเขาเงียบจังวะ
ไม่ใช่อะไรหรอก
แป๊บนึงผสมของอยู่
ไม่หลุด
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเหรอเดี๋ยวมีเวลาตั้งเยอะเดี๋ยว
ไอ้ปื้ม
คือ
รอบหน้าก็นิ้นอีก
ไม่ไฟตกอยู่ไฟแกตกไม่ติด
ไอ้ปื้มชวนคุยดิปื้มชวนคุย
ผมว่าวันนี้เราเล่นเกมไอ้ขับรถตีกอล์ฟกันเดี๋ยว
เงียบๆดิเฮียไอสัตว์ไอ้คาวออฟแชมป์อยู่ไหนวะไอ้เฮียของเต็มไปหมดเลยพ่องตายหรอ
หมดเลยผสมอะไรก็ได้ผสมอะไรก็ได้ไปแปะไปก่อนไปแปะใส่ตัวอื่นไปก่อน
พี่แปะๆไปก่อนดิ
อยู่ไหนวะคาวแชมป์อะโอเคเจอแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
มันยังไม่มาหรือเปล่าพี่พี่ item เต็มอ่ะ
อันนี้นี่นี่ โอเค ของแท้ง
ไม่เป็นไรกูไม่เล่นโอลาฟไอ้เหี้ยช่างหัวโอลาฟมัน
คุณซูใครวะเฮ้ย <laughs> ของเต็มไปหมดเลยโซกะโซกะพี่ใส่นี่อีกแล้ว ซี โอ ซี โซกะ ซี โอ ซี
ทำไมยาโอะมันถึงโดนกระทืบอ่ะ
เลือดพี่เหลือ
ไอเหี้ยเปลี่ยนคอมปุ๊บกูแตกเลย
อ๋อ
เลือดพี่เหลือตั้งเยอะพี่ก็รอก่อนก็ได้
ข้างหน้าพี่ยังไม่เยอะข้างหน้าพี่ยังไม่ถึงเลย
ข้างหน้ามันยังไม่สองดาวเฮ้ยซื้อม้าก่อน
เอาไว้ดูด
โซอี้สองดาวไอ้เหี้ยม้าสองดาว ผมต้องเอาม้าแทนว่ะโซกะไม่จำเป็นปะเอาบาทมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์โซกะขายทิ้งได้แล้วก็เอาม้าไปเป็นซีซีคุ้มกว่าไม่จริงๆมันต้องเอาไอ้เฮียนี่ออกชื่อเฮียอะไรชื่อเนโก้อะไม่ไม่ชื่อเนโก้อะ
ปื้มครับ
ชื่อปื้มครับ
ต้องเอาชื่อเนโก้ออกใครเขาชื่อปื้มครับควยเลยวะ
อันเนี้ย
ไอ้สัส
ตลกปะชื่อพี่ค่ะ
เยโอแทนไหมเยโอเดี๋ยวเราเอ้ยเราได้ diamond hand ละเยโอเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้แคทบอยครับเอาไว้ให้แคทบอย
เออพี่ไอดาพี่ขายกี่ตัวผมมีไอดาสองตัว
นะ ไอ้ดัตมีห้าตัว
เจ็ดแปดเอาว่าอีกตัวเอาปะเอาเลยปะไอ้สัตว์
อ๋อทำไอ้นี่เหรอใส่พี่มีดุ๊บสองอันใช่ไหม
ไอดา ใช่เหรอเอาจริงเหรอไม่อะไรหาได้หาได้หาได้สบายไอตัวนั้นหาง่ายไอดาไอไอดาหาง่ายเจ๊พี่ขายโอลาฟทิ้งไป
ใช่พี่มีดุ๊บสองอัน
ไม่เล่นและปล่อยแม่งไอ้เหี้ยหาตัวอื่นก็ได้
<laughs> อ่าแคทบอยพี่ไอดาร์หกแล้ว
ได้ไหมรอรอพี่เจออีกตัวก็ได้จะได้เสียไม่เยอะ
พี่หกแล้วไอดาร์อะ
รอพี่เจอเพิ่มก็ได้จะได้เสียที่ส่งไม่เยอะ
ไป ฮู้ของคนรวย จริงๆอะแค่ไอดาร์ผมขาดแค่ตัวเดียวแค่ว่าขายไอดาร์ทิ้งไปปะให้พี่เสียดุ๊บไปดุ๊บแชมป์ไป
ใช่หรอบ้า
เอาไม่อยากให้เสียให้เจอธรรมชาติไปเลยปะ
เออถ้าเอาเอาดูไปให้ห้าบาทไม่เก่งหมดแล้ว
อ่าโอเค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 
ไอ้ดาร์ทแปดบาทเลยนะ
<laughs> พี่ได้โซอี้หันมายังโซอี้โซอี้ไม่เคยได้เลยไอเทมกูหยิบเหี้ยอะไรก็ได้แล้วของแท้งของแท้งของแท้งเอานิกเอานิกเอานิก
ไอเทมเชี่ยอะไรก็ได้แล้วไป
เอานิกเอานิกเอานิกกันสกิลทิ้ง
ที่มีไดนาตัวหนึ่งปะอยากได้ไดนาตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่มี
มันถ้าเจออ่ะเพราะว่ามันมีที่ส่งอันเล็กอยู่ใช่ปะล่ะเอานี่ใช้ที่ส่งอันเล็กส่งมาขาดไดนาตัวเดียวไม่ก็บอมอ่ะมันลกข้างหลังไง
อืม ตัวเดียวจะสามดาวอ่ะมีอะไร
อืมบอมกับเรวนะไอ้แบบบอมกับไดนาตัวไหนก็ได้
ก็ขายไอดาร์ตไปถ้าเกิดถ้าเกิดเจอไดอาน่า
ไปวันนี้เขาจะ
ไดนาจริงวะไดนาจริงหายดาตัวหนึ่งอะ
ซีซีเนโกะดีกว่าปะคนดูคือตอนนี้ผมถ้าผมได้โซกะสองดาวเราไม่รู้จะแทนใครอ่ะคือม้ามันซีซีมันดีอ่ะ
ไม่ต้องมีหรอกเลือดพี่
ก็ซื้อห้าบาททิ้งไว้อย่างเดียวเอาไว้ลดฟูไม่เจอเอ้ยเจอไดอาน่าตัวนึงไอ้เหี้ยส่งไม่ทัน
เออพี่
ได้แล้วได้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 แล้วได้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ดาผมเหลือตัวไอ้ดาผมเหลือตัวเดียวนะเพราะว่าขาย
อ๋อโอเค ไอ เออถ้าง่ายสุดอะให้แคทบอยหาไอดาร์สองดาวแล้วส่งมาให้เราก็จบแล้ว
แต่ตอนแรกอะจะเอาเก็บไอ้ดาสองดาวผมไม่มีตังค์ไงขายเอ้ยมีโอชินสองดาว
มามาอยู่มาอยู่มาอยู่
กูไม่ไหวดิ
เอ้าไปไม่ทัน
ที่กูเป็นพิพิฆาตมังกรจริงก็ได้ทำไมกูตายกันเร็วๆกูต้านเวทเยอะมากเลยนะ
ไปไม่ทัน
เขาบอกว่าพี่ไม่ส่งปลอมเหรอ
เชี่ยเจอเอาชินสองดาวไม่เจอเอาชินบอมเอาไปไหนแคทบอยมีบอมตัวหนึ่ง
บอมตัวหนึ่งบอมขาดตัวหนึ่ง
บอมขาดตัวหนึ่งเอาเลยปะ
ได้
ตัวหนึ่งสามดาวเหรอ
ใช่
บีบี
บอมเอาไปไหนแคทบอยมีบอมตัวหนึ่ง
บอมตัวหนึ่งบอมขาดตัวหนึ่งได้ได้ได้บอมบ้านพี่มันหน้าเหมือนออนแบบพี่
เอ้า
บอม สัตว์
เฟี้ยวดีกว่าเฮียโคตรชอบเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้
แล้วเปลืองอันใหญ่ด้วยนะแม่ง
มันมีบอมอยู่ในช่องด้วยนะ
แล้วเมื่อกี้มีแล้วเมื่อกี้มีบอมในนี้ป่ะข้างล่างอ่ะ
เอ้ย
ก่อนหน้านั้นอ่ะมันมีตรงที่มีไดอาน่าคู่กันเลย
อ้าวเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ได้ฟังเลยสัตว์มัวแต่ดูคอมตัวเอง
เฮียชอบอ่ะไม่งโคตรฮา
เอารถโซอี้กูโดนล้วงตายไปแล้วสัตว์เฮ้ยผมสู้ไอ้นี่ไม่ได้อ่ะกิวอ่ะโซอี้โดนล้วงตายไปแล้ว
แคนบอยบอมสีฟ้าเป็นไง
เหี้ยบอมโดนแช่แข็งไงสัส
เหี้ยเหมือนให้ตังค์สี่บาทมาแล้วผมแบบภาพไม่จัดเลยได้
อัพเวลเหรอ
<laughs> ส่งไอ้ดาร์มาหน่อยเด
ตัวเดียวเลยเหรอส่งไปเลยนะ
ไม่ใช่ มีอยากให้ส่งสามตัว
อ๋อแบบสองดาวอะนะ
เออเฮียโซอี้กูเอ้ยชื่อเฮียอะไรวะเนี่ยเนโกะผมจะสามดาวแล้ว
เฮ้ยบอกผมแม่งฟ้าเลยตัวแบบขดมาเลยเหี้ย
<laughs>
แล้วเสียอันใหญ่ด้วยนะทุเรศจัด
เหี้ยบูน
แล้วเปอร์เซ็นต์สองบาทกูก็ลดไปเรื่อยๆอ่ะเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ลดไปจนจะไม่เหลืออะไรแล้วบอมกูไม่น่าเจอแล้ว
แม่งมีทั้งไดอาน่าทั้งบอม แต่ส่งออนน่ะเหี้ยพี่กูแม่งเก่ง
เฮ้ยเวลาสองดาวเราเอาปะเนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่ไม่ได้หาแล้วโอลาฟอ่ะ
ขายทิ้งนะชัวร์นะ
ขายไปเลยขายไปเลย
โอเค เป็นคำเหี้ยอะไรวะ
ส่งบอม ไอ้ตาโผล่ไปไอ้แชทบอยอึ้งไอ้เหี้ยไม่
ที่ไอด้าสองดาวอ่ะ
วู้ฮู้เอาทำไมเก็บไปได้อ่ะที่มันเต็มเหรอขายใครดีวะ
มาเป็นอ
ขายโซกะแม่งเลยเออ
ช่องเต็มเก็บไม่ได้ด้วย What the fuck
ใช่ใช่มันไม่ยอมลงล่างให้
เชี่ยเอาเรื่องวะทำไมเกมมัน nerf เกะโหดขนาดนี้วะไอ้เหี้ยแล้วผมจะชนะใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยยาโอะกูก็ไม่สอง
แล้วถ้า
the fuck
นี่ไงเดี๋ยวไอ้ดาร์พี่ไปช่วย
เร็วหน่อยแล้วกันนะ
ไม่ช้าเดี๋ยวแม่งช้าตรงโซอี้นั่นแหละ
ขอเร็วหน่อยแล้วกันนะ
นี่โล่โหดูโล่ดูโล่ดูโล่ไอ้ดาร์แบบเบ่งทีเดียวติดโล่ดิติดโล่ติดโล่เอาเฮียโซอี้กูตาย
เอื้อโดนกระทืบ
ทำไมกูสู้ไม่ได้วะเนี่ย ขบึ้มมันต้องโซอี้สามแล้วตอนเนี้ยเอ้ยแต่เราได้ที่สองแล้วปะ
หรอ ไม่อีกสองคนชนะสองคนสุดท้ายชนะ
ไอ้ยาโอต้องให้ปะเนี่ย
พี่ผมเล่นแบกอยู่
อ่าเทมเพสล็อกเก็ตมอริโล
เอ่อเทมเอไม่ใช่ล็อกเก็ต
อ่อนไม่มีคนเล่นหรอวะรอบนี้ยาโอพี่มีสองตัว
เชียร์จะบอกให้ส่งสองอันก็ไม่ได้ต้องบอกให้ผมส่งอันหนึ่งก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งเปลืองที่ส่ง เอาไงผมส่งไปแล้วส่งกลับดีกว่าวะรอบหน้า
โซกะก็ไม่มีคนเล่นนี่หว่าเฮียโคตรเยอะเลยเออเดี๋ยวนะเธอหน้าผมต้องใส่ดุกดุกเนโกะป่ะเนโกะสามดาว
ฮะให้กดสามเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวผมส่งยาโอไปพี่ส่งยาโอกลับมาหน่อยนะ
ได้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  พี่มีที่ส่งกันเดียวแล้วนะ
อืมใช่ผมก็มีอันเดียวเหมือนกันของพี่ผมส่งไอดา
ใครไม่รู้เฮียแม่งใช้เล่นในแต่ ใครไม่รู้แม่งใช้เล่นในเฮียอย่าให้รู้นะไอ้สัส
กูส่งส่งไป
เอาแต่เราชนะแล้วไม่ได้เห็นอะไรสามดวงสามดาวทั้งนั้นน่ะ
<laughs> ได้เห็นไอ้ด้าสามดาวไง
ไม่ได้เห็นในเฮียอะไรสามดาวทั้งนั้นแน่
เห็นไอ้ด้าสามดาวไงพี่
ชนะแล้วไอ้เฮีย
เอางี้ตาต่อไปพี่ได้ความหาแค่
เชี่ยให้ว่าเราชนะต่อเนื่องห้าครั้ง
บอก
เชี่ย
ด้วย
ขำอะไรวะ
บอมมีไปส่งบอมให้แคทบอยของพี่
ให้กูให้ยูทูบ รอเลยได้ไหม กูให้ YouTube รอเลยนะ
เฮียมันเบลอร์คือแบบสมองก็คือต้องมานั่งดูคอมเออเราล่องยังไงเราล่องโลไงเฮียอีกคนก็ต้องการเฮียแชทก็อ่าน
ไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ต้องการว่าผมแค่บอกว่าเออถ้ามีก็ส่งมาแล้วแต่แชทมัน
เฮียปื้มก็พูดแล้วก็เฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัส ส่งแม่งไอ้สัตว์บอม
เฮ้ยตอนนั้นมันจังหวะเงียบมากเลยนะเอาเอาบอมไม่ได้เอาบอมเนี่ยสักพักรีดตึงออน
เอาบอมมันเนี่ยเอาบอมเอาเอาพี่เอา
ล็อกเก็ตล็อกเก็ตออน
อืมอืม เอาตัว
เฮียกูก็กูเลยแบบวาร์ปไปดูเฮ้ยส่งอ่อนอ่อนมันต้องรวมร่างดิวะส่งไปไอ้เฮียมันไม่รวมร่างวะ
ออนแม่ง
โคตรเท่
ออนแม่งเปลี่ยนจากโล่เป็นค้อน
<laughs>
เนี่ยบอมถือค้อน
แล้วประเด็นคือมันมีในช่องข้างล่างอ่ะเป็นบอม
ฮาวอะผมว่าไอ้นี่ไม่เอ่อไอ้นี่ไม่จำเป็นว่ะเนโกะเอ่อหลังจากที่ผมเล่น Shimmer แล้วแปลงแปลงแค่ถ้านับ Shimmer แล้วแปลงแค่สองใช่ป่ะคือเราต้องมี Shimmer ยืนพื้นตัวปกติแล้วเราใส่เพิ่มได้แค่ไม่กี่ตัวเนโกะไม่โอเคเว้ยที่โอเคคือโซลกานั่นแหละเพราะว่าโซลกาพอ skill มัน heal ให้ตัวข้างหน้าไม่ตายพอไม่ตายเราก็ไล่จากเอ่อไอ้เซตซีโอซีก็ตีไปเรื่อยๆไม่ตายก็ตีไปเรื่อยไม่ตายก็ตีไปเรื่อยไม่ตายก็ตีไปเรื่อยแม้แม้ว่าเนโกะจะได้ซีซีก็เมื่อกี้เฉยๆอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเนโกะอ่ะเอาเป็นบามดีกว่าแต่ว่าโซลกาดีสุดก็ถึงแม้ถึงแม้ว่าจะมีบัมบัมกับม้าเลือกอย่างละหนึ่งเว้ยเลือกอย่างละหนึ่งบัมกับม้าเลือกเอาใครสองดาวก่อนให้ตัวนั้นตัวสุดท้ายเลยที่มาเสริมอ่ะ
ไม่แต่พี่เป็นเป็นออน
บัมไหนวะพี่ออนเหรอ
ยังไงก็ต้องเป็นโซกะ เอ้ยออนกับม้าเออ
<laughs>
<laughs> กูไปบัมเลยเหี้ย
ผมก็งงบัมบ้านไหนไปหาตอนเวลสูงสูง
กูก็ว่า บอมบอมเวลสี่บอมสองดาวมันแค่กลางโลกไม่ใช่เหรอวะ
กำลังจะสาระเลยสัตว์ กูกำลังจะสาระเลย
บอมมันกลางโล่ไม่ใช่เหรอวะกูก็งงว่า
<laughs>
จำผิดเซตหรือเปล่า
เออนั่นแหละก็คือตัวสี่บาทที่เป็นซีซีอะครับออนกับม้าเลือกเอาใครสองดาวก่อนก็ให้ตัวนั้นไปยืนหน้า
บอมกับม้า
เออออนกับม้าใช่ป่ะพูดถูกป่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
บอมบอมบอม
บอมพ่อไงเฮีย
でも最後に見たいのはきっともう君の夢の中。